หัวข้อข่าวที่ 2 การรับสมัครบุคคลพลเรือน เพื่อสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหาร ในส่วนของกองทัพบก ประจำปี 2564 แบบทั่วไป กองทัพบก โดยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า เปิดรับสมัครบุคคลพลเรือนชาย อายุระหว่าง 16-18 ปี สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 หรือเทียบเท่า เพื่อสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหาร ในส่วนของกองทัพบก ประจำปีการศึกษา 2564 แบบทั่วไป เพื่อเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนเตรียมทหาร สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ หลักสูตร 2 ปี เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้ว จะได้เข้าศึกษาต่อในโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าต่อไป โดยได้กำหนดการรับสมัครและสอบคัดเลือกดังนี้ วันที่ 15 กุมภาพันธ์ ถึง 30 มีนาคม 2564 รับสมัครทางอินเทอร์เน็ต วันที่ 18 เมษายน วันสอบรอบแรก ภาควิชาการ วันที่ 26 เมษายน วันประกาศผลสอบรอบแรกทางอินเทอร์เน็ต วันที่ 3 พฤษภาคม ปิดประกาศผลสอบรอบแรก รายงานตัวและทดสอบวิภาวะวิสัย วันที่ 4 พฤษภาคม การตรวจทางห้องปฏิบัติการ วันที่ 5-7 พฤษภาคม วันสอบรอบที่ 2 ตรวจร่างกาย พละศึกษา และสัมภาษณ์ วันที่ 21 พฤษภาคม วันประกาศผลสอบรอบสุดท้ายทางอินเทอร์เน็ต วันที่ 24 พฤษภาคม ปิดประกาศผลสอบรอบสุดท้ายและรายงานตัว รับเอกสารทำสัญญา วันที่ 28 พฤษภาคม 2564 ทำสัญญามอบตัว ในการนี้การรับสมัครบุคคลพลเรือน เพื่อสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหาร ในส่วนของกองทัพบกประจำปี 2564 แบบทั่วไป สามารถสมัครสอบได้ตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 จนถึงวันที่ 30 มีนาคม 2564 ได้ทางเว็บไซต์ www.crma.ac.th ตรวจสอบข้อมูลและการรับสมัครสอบคัดเลือกเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์เดียวกัน หรือที่ http://precadet64.crma.ac.th/index.htm หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ กองสถิติและทะเบียนประวัติ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า โทร 037 393132 หรือ 037 393010-4 ต่อ 62740 ในวันและเวลาราชการค่ะ